เกลือจัด เฮ้ย มันออกหนึ่งร้อยให้กู อุ้ย อุ้ยก่อนไปเล่นเกม หลังจากที่เราแบบ เออ เปิดโหมดแล้วเฮ้ย เปิดโหมด แล้วมันดัน อยากให้แต่ไอ้สุ่ม เออ ไอ้ก็ไปเปิดโหมด เปิดโพสต์เนาะ โอ้โห คะแนนนี่ลงตั้งสามสิบเจ็ดคะแนน รู้ไหม เขาลงอะไรกัน เขาลงให้ไอ้สุ่ม ให้ไอ้สุ่มเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่สุ่ม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใครมันลงอะไรเยอะแยะวะเฮ้ย สุดท้ายแล้วเป็นไง ต้องลำบาก อายุเสียเพชรอีกแล้ว แพ็คพิเศษผู้คุม โอ้โห แบบนี้ ไอ้บอบิดก็ได้ ไอ้บิดดีไหม บิดดีไหมคนดู เอ้ยไม่บิดดีกว่า โอ้ย มา คิดว่าอาจจะหมดกี่เพชร เพชรไอ้ก็มีบ่เยอะก็ด้วยดิ มีอยู่หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม โอ้ย น่าจะได้อยู่เลย มา ไม่มีการเสียเวลามา เดี๋ยวเราสุ่มร้อยเพชรกันก่อนเลยละกันนะครับน้องๆ ปั๊บ สวัสดีคนดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยไว้ไอ้สุ่มชุด อุ้ย ทำไมมันได้โทเค็นเยอะจังเลยอ่ะ อุ้ย ครั้งแรกได้ยี่สิบ อันนี้คุ้มนะ อันนี้น่าจะคุ้ม อุ้ย เดี๋ยวเราสุ่มอันแรกให้มันลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก่อน อืม ได้หนึ่งอัน อันนี้ อันนี้ก็ไม่คุ้มมันสุ่มฟรี มา ร้อยห้าสิบเพชร ไปกันต่อ โอ้โห มึงออกแต่หนึ่ง โอ้โห รอบ รอบแรกมันให้ไอ้ดีใจแม่ง รอบที่สองแม่งเกลือจัด <laughs> ไปรอบที่สามไป โอ้โห รอบที่สามนี้ยิ่งเกลือไปใหญ่ โอ้โห พอๆกันกับรอบสอง โอ้โห เอ้ย ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ เฮ้ย มึงออกหนึ่งร้อยหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย มึงออกในตู้นี้ก็ได้ โอ้โห รอบที่สี่นี้ ยิ่งเกลือไปใหญ่ โอ้โห กูว่ารอบสองรอบสามเกลือแล้ว แม่งรอบที่สี่กูได้สิบสามโทเค็น อายุยอมมาได้ อืม ออกสี่หน่อย อืม ออกสี่มาสักหนึ่งอันก็ยังดี โอ้โห ได้สิบห้าแม่งเกลือจัด กิจกรรมนี้เกลือจัด กูแดกเกลือแทนข้าวเลยเนาะ โอ้ย มึงออกหนึ่งร้อยก็ได้ กูขอออกหนึ่งร้อยหนึ่งอัน จบ ขอหนึ่งร้อยหนึ่งอัน ท่องนะโมสามจบ จบ นะโม โอ้โห กูไม่น่าท่องเลยแม่งเอ้ย ออกแต่สอง ไอ้ห่า เกลือจัด กูว่าเพชรกูไม่พอแน่เลย กูว่าเพชรกูไม่พอแน่เลย มึงออกแต่หนึ่งเนี่ย มันเกลือจัดจังเลยวะ เออ กูไม่เอาละ แม่งบิดคนดูแม่ง มันจะไปพอได้ไงเนี่ย เออ แบบนี้ดิ เออ ให้ชื่นใจยี่สิบ ไป กูจะพอไหมเนี่ยเพชรเนี่ย โอ้ย โอ้ย อุ้ย ไปสิบเจ็ด เกลือจัดเลยว่ะชุดเนี่ย ไม่ใช่อย่าไปหาเอานะน้องๆ อือหือ เกลือจัด เกลือจัด เฮ้ย มันออกหนึ่งร้อยให้กู อุ้ย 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 มันออกหนึ่งร้อยให้กู ดวงกูยังมี มันออกหนึ่งร้อยให้พี่อ่ะน้องๆ แม่ง เอ้ย สุดท้ายกูก็ได้เหมา แต่ยังดี ครั้งสุดท้าย มันยังออกหนึ่งร้อย กูคิดว่ากูจะได้เติมเพิ่มและ โอ้โห ขอบคุณพระเจ้า หนึ่งร้อยโทเค็น สุ่มครั้งสุดท้ายกูรอดตายไปอายุไม่ได้เติมเพิ่ม โอ้โห เพชรเหลือหนึ่งร้อยพอดี โอ้โห กูไม่ได้เติมเพิ่มว่ะ ก็ไม่ได้เติมเพิ่มอ่ะครับ นี่ มันได้กี่ชุดเนี่ย ได้อันเดียว อืม เราจะเอาหน้ากากด้วยไหม หน้ากากกวางหรือว่าเอาหน้ากาก อืม เดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มต่ออีกขาดอีกเท่าไหร่วะ ขาดอีกแค่สิบหกโทเค็น อืม ค่อยสุ่มเอาแล้วกันนะ